ปัญญาเซน ต้นไผ่และต้นสน บนภูเขาสูงแห่งหนึ่ง มีวัดเก่าแก่อายุนับร้อยปี ที่นี่เป็นสถานที่แห่งปัญญาและความสงบ มีอาจารย์เซนรูปหนึ่งนามว่า เต๋าเหวิน ผู้เป็นที่เคารพของศิษย์มากมาย วันหนึ่ง ศิษย์หนุ่มนามว่า หลิน เดินเข้ามาหาอาจารย์ด้วยสีหน้าเศร้าหมอง น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความผิดหวังและท้อแท้ อาจารย์ ข้าฝึกฝนอย่างหนักมานานหลายปี ข้าทุ่มเทแรงกายแรงใจไปทั้งหมด แต่กลับไม่เห็นผลลัพธ์อย่างที่หวัง ข้าเริ่มสงสัยว่าตัวเองเหมาะสมกับเส้นทางนี้จริงหรือไม่ บางครั้งข้าคิดว่าควรจะหยุดและเลิกพยายามเสียที อาจารย์เต๋าเหวินมองดูศิษย์รักของตนด้วยสายตาอ่อนโยน ก่อนจะเอ่ยว่า หลิน ตามข้ามา อาจารย์พาหลินเดินออกจากวิหาร ผ่านลานหินไปยังสวนหลังวัด ที่นั่นมีต้นไม้สองต้นเติบโตอยู่เคียงข้างกัน ต้นหนึ่งคือ ต้นสน สูงใหญ่ กิ่งก้านแผ่กว้างดูสง่างาม ส่วนอีกต้นหนึ่งคือ ไผ่ที่ดูเหมือนเพิ่งจะเติบโตขึ้นมา หลิน เจ้าคิดว่าต้นไม้สองต้นนี้ เติบโตเหมือนกันหรือไม่ อาจารย์ถาม หลินมองพิจารณาสักพักก่อนตอบว่า ย่อมไม่เหมือนกัน ต้นสนดูสูงสง่า มันโตเร็ว และแผ่กิ่งก้านได้กว้างไกล ในขณะที่ต้นไผ่เพิ่งจะขึ้นมา ดูแล้วเหมือนจะยังไม่แข็งแรงเท่าใดนัก อาจารย์พยักหน้า ก่อนจะเล่าต่อ เมื่อหลายปีก่อน ข้าได้นำหน่อไผ่และเมล็ดสน มาปลูกไว้พร้อมกัน เมล็ดสนงอกขึ้นอย่างรวดเร็ว มันเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่ง ภายในเวลาเพียงไม่กี่ปี ในขณะที่ต้นไผ่ เจ้ารู้หรือไม่ว่า ในช่วง3 ปีแรก มันแทบจะไม่สูงขึ้นเลย หลินขมวดคิ้วด้วยความสงสัย ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นล่ะอาจารย์ ต้นไผ่โตช้ากว่าต้นสนมากหรือ อาจารย์หัวเราะเบาๆ ก่อนตอบ ในขณะที่ต้นสนใช้พลังทั้งหมด เพื่อเติบโตขึ้นสู่ท้องฟ้า ต้นไผ่กลับใช้เวลาหลายปีแรก ในการสร้างรากของมันให้ลึกลงไปใต้ดิน มันค่อยๆแผ่ขยายรากไปทุกทิศทาง สร้างเครือข่ายของความแข็งแกร่งใต้ผืนดิน ไม่มีผู้ใดมองเห็นการเติบโตนั้น เพราะมันซ่อนอยู่ภายใน หลินเริ่มเข้าใจสิ่งที่อาจารย์พยายามจะสื่อ อาจารย์เต๋าเหวินยิ้มและพูดต่อ แต่เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม หลังจากที่รากของมันมั่นคงแล้ว ต้นไผ่ก็เริ่มแทงยอดขึ้นมา และเมื่อมันเริ่มเติบโต มันก็เติบโตอย่างรวดเร็ว ภายในเวลาเพียงไม่กี่เดือน มันสามารถสูงขึ้นได้หลายเมตร แต่ก็เป็นพุ่มแน่นและแข็งแกร่งอย่างที่เจ้ากำลังเห็น แล้วเจ้ารู้หรือไม่ว่า อะไรคือข้อแตกต่างของต้นไม้สองต้นนี้ หลินคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนตอบ ต้นสนเติบโตเร็ว แต่ต้นไผ่ต้องใช้เวลานานกว่าจะโตขึ้นมา อาจารย์เต๋าเหวินพยักหน้า ถูกต้อง แต่ยังไม่ทั้งหมด ต้นสนอาจเติบโตได้รวดเร็วและแข็งแรง แต่เมื่อพายุรุนแรงพัดผ่าน กิ่งของมันมักจะหัก หรือบางครั้งมันอาจถูกถอนรากถอนโคน หากลมแรงมากพอ ในขณะที่ต้นไผ่แม้มันจะดูอ่อนช้อย มันกลับโอนเอ็นไปตามสายลม ไม่หักง่าย และสามารถสร้างต้นใหม่ได้เสมอ เพราะมันมีรากที่มั่นคง แม้ลมพายุจะแรงเพียงใด มันก็ยังคงอยู่ หลินนิ่งคิดไปครู่หนึ่ง ก่อนจะมองอาจารย์ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป อาจารย์หมายความว่าข้ากำลังเป็นเหมือนไผ่ใช่หรือไม่ อาจารย์พยักหน้า ถูกต้องแล้ว หลิน เจ้ารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เติบโต แต่แท้จริงแล้ว เจ้ากำลังสร้างรากฐานที่แข็งแกร่ง หากเจ้าหยุดตอนนี้ ก็เหมือนกับการถอนหน่อไผ่ออกจากดิน ก่อนที่มันจะมีโอกาสเติบโตเต็มที่ ข้าจะถามเจ้าอีกครั้ง เจ้าจะเป็นต้นสนที่เติบโตเร็วแต่เปราะบาง หรือเจ้าจะเป็นต้นไผ่ที่อดทน แข็งแกร่ง และพร้อมเผชิญลมพายุ หลินเงยหน้ามองต้นไผ่ ลมพัดผ่านทำให้ลำต้นของมันโค้งเอ็นไปมา แต่ไม่ได้หักโค่น เขาสูดลมหายใจลึกก่อนจะกล่าวว่า ศิษย์เข้าใจแล้วอาจารย์ ศิษย์จะไม่ท้อถอย ศิษย์จะอดทน และเชื่อมั่นว่าความพยายามของข้าจะงอกงามในเวลาที่เหมาะสม อาจารย์เต๋าเหวินยิ้มอย่างพอใจ และกล่าวปิดท้ายว่า จงจำไว้หลิน ต้นไม้ทุกต้นมีช่วงเวลาของมัน บางต้นเติบโตเร็ว บางต้นเติบโตช้า แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่ว่ามันเติบโตเร็วหรือช้า แต่เป็นว่ามันจะยืนหยัดได้ยาวนานแค่ไหน ข้อคิดจากปัญญาเซน ต้นไผ่และต้นสน ทุกความพยายามมีค่า แม้เราอาจยังไม่เห็นผลในตอนนี้ บางครั้งสิ่งที่เราทำกำลังสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งอยู่ แม้ว่าเราอาจไม่รู้ตัว อย่าท้อถอยเพียงเพราะยังไม่เห็นความสำเร็จ เหมือนไผ่ที่ต้องใช้เวลาหลายปี ก่อนจะเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ชีวิตก็ต้องการเวลาของมัน ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันความเร็ว แต่เป็นการเดินทางของความอดทน และการเรียนรู้ อย่ากังวลว่าเราจะไปถึงเป้าหมายช้ากว่าผู้อื่น ขอเพียงเราสร้างรากฐานที่มั่นคง เราจะสามารถตั้งตัวได้ จงเป็นดั่งต้นไผ่ อดทนเติบโตจากภายใน และพยายามเติบโตอย่างสม่ำเสมอ หวังว่าแนวคิดนี้จะช่วยคุณได้ค่ะ